รักในราชวัง เป็นเรื่องราวความรักที่สวยงามและน่าประทับใจขององค์ชายธนาและเจ้าหญิงนันทพร องค์ชายธนาเป็นลูกชายของกษัตริย์และราชินี เขาเป็นคนดีและมีจิตใจที่ดี เจ้าหญิงนันทพรเป็นลูกสาวของขุนนางชั้นสูง เธอเป็นคนสวยและมีจิตใจที่ดี และเธอก็ชอบเดินชมป่าดอกไม้ทุกวัน จนวันหนึ่ง เจ้าชายธนาออกเดินเล่นในป่าดอกไม้ แล้วได้พบกับเจ้าหญิงทั้งสองได้พบรักกันในป่าดอกไม้ ทั้งสองตกลงรักกันและแต่งงานกัน มีลูกด้วยกันหนึ่งคน แต่การแต่งงานของทั้งสองก็ไม่ได้รับการยอมรับจากกษัตริย์และราชินี เนื่องจากเจ้าหญิงนันทพรไม่ใช่ลูกสาวของกษัตริย์หรือราชินี ทั้งสองต้องเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายมากมาย แต่พวกเขาก็ไม่เคยยอมแพ้ และในที่สุดก็สามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข